สวัสดีครับ วันนี้ก็มากับคลิป Crypto สั้นๆนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงตัว Polkadot นะครับ Polkadot หรือว่าเหรียญ DOT เนี่ยก็สร้างโดยผู้ร่วมก่อตั้ง Ethereum นะครับ ก็จะมาเพื่อการแก้ปัญหาการเชื่อมต่อเครือข่ายบล็อกเชนแต่ละเครือข่ายเข้าหาด้วยกันนะครับ แล้วก็เพื่อเพิ่มความสามารถในการรับธุรกรรมที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่ทำให้กระบวนการการยืนยันข้อมูลเนี่ยมันช้าลงนะ แล้วก็โดยหลักการทำงานเนี่ยจะเป็นเครือข่ายบล็อกเชนที่มีการแบ่ง node ในการประมวลผลเป็น node ย่อยๆนะครับภายในเครือข่าย มันก็เลยทำให้สามารถประมวลผลแบบเป็นขนานได้นะครับ แล้วก็สามารถแก้ปัญหาการขยายหรือ scalability ได้ โดยมีชื่อเรียกระบบนี้ว่า Relay Chain นะ โดยส่วนหน่วยประมวลผลย่อยเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Parachain โดยเหรียญ DOT เนี่ยก็จะเป็นเหรียญของเครือข่าย Polkadot เนี่ยซึ่งผู้ถือเหรียญจะมีสิทธิ์ดังนี้นะครับ หนึ่ง. สามารถออกเสียงเพื่อกำหนดทิศทางและสำหรับพัฒนาเครือข่ายได้ สอง. สามารถทำการ staking ได้นะครับ staking ก็คือเอาเหรียญไปวางค้ำแล้วก็รับตังค์นั่นแหละฮะ สาม ก็โดยเครือข่ายบล็อกเชนนี้เนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับ Relay Chain ผ่านระบบ Bridge ได้นะครับ จะต้องทำการฝากเหรียญ DOT เข้ามาจำนวนหนึ่ง ถึงจะสามารถประสานเครือข่ายได้ครับ คือถ้าเกิดว่าเราจะมาทำโปรเจกต์อะไรเนี่ยก็กับเหรียญอื่นเนี่ยก็ต้องวางเงินจำนวนหนึ่งก่อนนะครับ สามารถทำต่อได้นะครับ โดยคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปสั้นๆเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม